ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีตุลก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนสิงห์ตรงนี้เจอการเบียดเบียนจากดาวเสาร์เพ่งเล็งอยู่แบบนี้ก็อาจจะทำให้ชาวราศีตุลเองจะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของความอึดอัดใจความทุกข์ความไม่สบายใจเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูซึ่งถือว่าเป็นดาวศุกร์เพ่งเล็งตัวของคุณเกิดขึ้นนั่นเอง จึงเรียกได้ว่านะครับในช่วงจังหวะเดือนที่ผ่านมาหรือแม้แต่จนถึงวันที่สามนี้นะครับชาวราศีตุลเองจะเจอกับแรงอึดอัดแรงกดดันความไม่ค่อยได้ดั่งใจเจอกับเรื่องทุกข์ใจเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นความโทษทุกข์ที่ผสานให้คุณเกิดขึ้นนั่นเอง แต่นะครับหลังจากวันที่สามนะครับพฤศจิกายนในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์จะหลุดพ้นจากการเพ่งเล็งของดาวเสาร์เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันย์เรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นภพเรือนวินาศก็จริงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลุดไปแล้วจากอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งถือว่าทำร้ายทำลายความรู้สึกของคุณเกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งการที่หลุดออกมาแล้วตรงนี้นะครับก็จะทำให้ชาวราศีตุลเองจะหยิบจับทำอะไรก็จะราบรื่นขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง อย่างที่บอกไปแล้วครับถึงแม้ภพเรือนตรงนี้จะเป็นภพเรือนของวินาศและก็ติดตำแหน่งของคำว่านิจอยู่ก็จริงนะครับสำหรับดาวศุกร์แต่ก็ยังมีตัวช่วยอื่นๆที่จะทำให้คุณเองมีกำลังและมีพลังเกี่ยวกับชีวิตของคุณได้อยู่ อย่างน้อยๆมันก็มีดาวอาทิตย์กุมตัวของคุณอยู่ครับดาวอาทิตย์ที่กุมตัวของคุณอยู่มาจากภพลาภะหรือเรือนของโชคลาภนั่นเอง ฉะนั้นอาทิตย์ถึงแม้ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็จริงแต่มันก็ยังมากุมตัวของคุณแล้วก็มาจากตำแหน่งที่ดีมันก็ยังสื่อถึงในเรื่องราวของการที่เรียกว่าคุณอาจจะต้องเจอกับความไม่สบายใจเกิดขึ้นแล้วก็หลุดมาได้หลังจากที่หลุดจากดาวเสาร์แต่ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในวินาศต่อมันดีขึ้นนะครับแต่มันก็ยังไม่หลุดแบบเต็มร้อยนั่นเองแต่เนื่องจากอาทิตย์ยังคงอยู่เขาก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลคุณทำให้คุณเองก็ได้เจอโอกาสและก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้อยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีอังคารมาเกาะกลุ่มตัวของคุณอยู่ อังคารเองติดตำแหน่งเป็นปลาพูดง่ายๆคือทั้งอาทิตย์นะครับซึ่งถือว่ามากุมตัวเป็นนิจอังคารเองซึ่งมากุมตัวก็เป็นปลาฉะนั้นดาวทั้งสองดวงนี้ปกติแล้วเวลามากุมกันก็จะสร้างสรรค์ความขยันอดทนหรือสร้างสรรค์ความแอคทีฟเกิดขึ้นแต่จังหวะที่เขาเป็นนิจแล้วก็เป็นปลาขณะที่ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์อยู่ในจุดของการที่เป็นวินาศแบบนี้มันก็จะทำให้คุณเองนะครับรู้สึกว่าดีขึ้นเป็นพักๆล่วงล่วงลอยลอยเป็นช่วงๆได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือเรียกว่าสภาวะจิตใจเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั่นเองแต่ก็ภาพรวมมันก็ดีขึ้นกว่าช่วงจังหวะที่เรียกว่าดาวศุกร์นะครับโคจรไปอยู่ในการเพ่งเล็งของดาวเสาร์นั่นเอง แต่ตัวช่วยที่สำคัญของคุณเลยก็คือ ดาวพฤหัสนี่แหละครับที่เป็นจุดที่สำคัญกับการที่ยังส่งกระแสบวกๆให้แก่ชาวราศีตุลอยู่ทำให้ทุกๆภาวะของการอึดอัดและกดดันเคลียร์ไปได้หมดนะครับไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวทุกข์แค่ไหนไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคใหญ่แบบไหนดาวพฤหัสก็จะเป็นตัวช่วยให้กับคุณ เพราะอย่างน้อยๆพฤหัสณตรงนี้ติดตำแหน่งราชาโชคยังไม่พอนะครับยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ด้วย การที่ดาวพฤหัสนะครับเพ่งเล็งกับดาวอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นคู่มิตรกันเกื้อกูลการดูแลกันเป็นอย่างดี การที่ดาวพฤหัสเล็งกันกับดาวอังคารก็ถือว่าเป็นคู่สมพลกันเกื้อกูลกันสนับสนุนกันเป็นอย่างดีฉะนั้นนะครับก็ถือว่าชาวราศีตุลนะครับนับตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนเป็นต้นไปจึงมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีตุลนะครับถือว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นยังเป็นการงานอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ถึงแม้จะมีเรื่องราวของอุปสรรคเข้ามาเป็นช่วงๆเข้ามาเป็นพักๆแต่คุณก็ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีพฤหัสยังให้คุณแก่ดวงชะตานะครับโดยเฉพาะจังหวะที่พฤหัสเพ่งเล็งกับดาวอาทิตย์เพ่งเล็งกับดาวอังคารยังส่งกระแสถึงในเรื่องราวของความสำเร็จได้อยู่ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จก็ยังได้รับการ support สนับสนุนเกิดขึ้นได้แต่เพียงแค่ว่าอุปสรรคปัญหาความราบรื่นนะครับมันอาจจะโดนสกัดหน่อยๆหรือเรียกว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องแก้ไขปัญหาต่างๆมาเป็นช่วงๆมาเป็นพักๆได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าความสำเร็จด้านการงานยังก้าวหน้าอยู่ยังดีอยู่จึงเรียกได้ว่าในเรื่องการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จดีและอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่คุณก็ผ่านไปได้อยู่ดีนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรมาทับตัวของคุณตรงนี้เรียกได้ว่าเงินหล่นทับตัวขณะที่ดาวอังคารเองนะครับก็เจอกับการ support จากดาวพฤหัสที่ติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์เข้ามาเพ่งเล็งคุณตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องราวของการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้านการเงินให้ประสบความสำเร็จได้ดี ช่วงเวลานี้ชาวราศีตุลเองนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่ราบรื่นดีอาจจะมีอุปสรรคเป็นพักๆอาจจะมีอุปสรรคเป็นช่วงๆแต่ก็ผ่านไปได้นั่นเองเพราะได้รับการช่วยเหลือจากดาวพฤหัส แต่การเงินของคุณนะครับจะดีขึ้นอย่างมากๆกันเลยทีเดียวและการเงินของคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจนสามารถสร้างหลักปักฐานความมั่นคงให้กับชาวราศีตุลได้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกายนในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป ช่วงจังหวะนั้นนะครับดาวอังคารของคุณจะหลุดพ้นจากการเกาะกลุ่มตัวแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิก เรียกได้ว่าดาวการเงินของคุณณตำแหน่งนี้จะติดตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี ฉะนั้นคำว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือสื่อถึงความมั่นคงสื่อถึงความสำเร็จสื่อถึงลาภก้อนใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งจังหวะดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวโชคลาภมาทับตัวตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่คาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภได้อยู่ ดาวอาทิตย์เองที่มาหล่นทับตัวนะครับก็ยังติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยยังส่งผลที่ดีส่งผลที่บวกเกี่ยวกับในเรื่องราวของความฟลุกให้กับชาวราศีตุลได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด นะครับเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีพิจิกตรงนี้ก็จะยิ่งเป็นจุดของการเกื้อกูลก็ support คุณเป็นอย่างดีเกี่ยวกับในเรื่องการเงินนะครับเพราะถือว่าดาวการเงินของคุณนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีหมดเลยดาวพุธนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนเงินดาวพุธมาจากภพเรือนของสุภะสุภะแปลว่าเรื่องราวของการต่อยอดและก็เติบโต ดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีดาวอาทิตย์เองเข้าไปอยู่ในเรือนเงินเงินนะครับมาจากลาภะลาภะมาอยู่เงินก็เท่ากับว่าโชคลาภจากเงินจะก่อตัวขึ้นมา ทำให้นะครับในเรื่องราวของโชคลาภตอนที่อยู่ในเรือนตุลก็ดีแล้วแต่พอมาอยู่ในเรือนของราศีพิจิกยิ่งดีกว่าเดิมเข้าไปใหญ่นะครับเพราะช่วงจังหวะนี้อย่างน้อยๆดาวอาทิตย์ก็หลุดพ้นจากตำแหน่งที่เป็นนิจในตอนที่กุมของชาวราศีตุลอยู่ เท่ากับว่านะครับการเงินของชาวราศีตุลมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวหรืออยู่ๆการเงินของคุณก็จะมีลาภลอยเกิดขึ้นนะครับหรือเงินก้อนฟลุกเงินก้อนโตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการที่คุณรอคอยความสำเร็จด้านการเงินอยู่ก็จะปรากฏขึ้นหลังจากวันที่นะครับที่ดาวอังคารย้ายคือวันที่สิบห้าพฤศจิกาและหลังจากนั้นยิ่งอาทิตย์ย้ายเข้ามาอีกในวันที่สิบเจ็ดก็ยิ่งเกื้อกูลผลประโยชน์ให้แก่ชาวราศีตุลได้ประสบความสำเร็จทวีคูณขึ้นไปใหญ่นั่นเอง ส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้เกี่ยวกับการเงินของคุณถือว่ามีโอกาสที่ดีมากๆที่ชาวราศีตุลเองจะประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณนะครับก่อนหน้านี้โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลเรียกได้ว่าอังคารเป็นตำแหน่งเป็นปลักแต่ก็อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าทับตัวแถมเจอดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนคู่ครองเพ่งเล็งกันแบบนี้ถือว่านะครับความรักหล่นทับตัว ถือว่าใครที่ยังเป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้สละโสดเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่นะครับอาจจะมีการที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นได้แต่คนคนนั้นอาจจะมีลักษณะของความที่คุณไม่ค่อยมั่นใจหรือคุณรู้สึกถึงความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งต้องรอก่อน รอหลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับเหตุการณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม รอจังหวะที่ดาวอังคารโยกย้ายออกจากตุลก็ไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกช่วงเวลานั้นนะครับจะส่งผลทำให้ดาวอังคารเองครับมีรูปแบบของความสำเร็จขึ้นหรือเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตรทำให้ความรักของคุณจะมีโอกาสที่จะสร้างหลักปักฐานที่มั่นคงขึ้น ความรักของคุณก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่อย่างที่บอกไปก็มีโอกาสเลยทีเดียวที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจแต่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงแต่พออังคารย้ายเข้ามาแล้วในวันที่สิบห้าคุณก็จะเจอเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นและคุณก็จะรู้สึกได้ว่าความรักของคุณมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าความรักของคุณดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวมีความเข้าอกเข้าใจกันตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับในเรื่องความรักทั้งคนโสดและก็คนมีคู่อยู่แล้วนั่นเองสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีมากกันเลยทีเดียวของชาวราศีตุลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานที่คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินที่คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่มีโชคลาภที่ดีมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากวันที่สิบห้านะครับพฤศจิกายนเป็นต้นไปความรักก็เช่นเดียวกันครับความรักก็จะมีจุดดีๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้ชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากสำหรับชาวราศีตุลนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ